ดาโตซีฮัมซาบินไซดุดิน รัฐมนตรีกระทรวงกิจการภายในของมาเลเซีย ได้กล่าวเรียกร้องให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศไทย ว่าควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชา แม้ว่าไทยจะถอดถอนกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็ตาม แต่ในประเทศมาเลเซียกัญชายังถือว่าเป็นยาเสพติดและผิดกฎหมาย อย่างไรก็ตามขอเตือนชาวมาเลเซียที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ควรเลือกสถานที่พักผ่อนอย่างชาญฉลาดเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริโภคกัญชา หากประชาชนที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้วบังเอิญกินอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาในระหว่างพักผ่อนในไทย โดยทางด้านดาโตซีฮัมซาได้ชี้แจงว่าจะไม่มีการตรวจสอบหาสารเสพติดกับพลเรือนชาวมาเลเซียที่กลับมาจากประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามหากบุคคลที่กินหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชา และถูกจับเพราะทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย บุคคลนั้นๆจะถูกตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด จากนั้นจะถูกสอบสวนและต้องให้การชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ ว่าเพราะเหตุใดจึงมีสารเสพติดในร่างกาย ซึ่งทางการมาเลเซียไม่มีสิทธิ์ที่จะแทรกแซงกิจการภายในประเทศไทย แต่ประชาชนชาวมาเลเซียจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศตนเองเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังกล่าวย้ำอีกว่าควรระมัดระวังเวลาจะกินหรือดื่มอะไรเวลาท่องเที่ยวในประเทศไทย และทางที่ดีที่สุดคือการหลีกเลี่ยงการบริโภคกัญชาดีที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงการชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ทางการเมื่อมีการตรวจพบเมื่อเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศมาเลเซีย เจษฎา สิริโยไทย รายงาน นายรอมดอน ฮยีอาแวน อำเภอมะนัง ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอมะนัง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2565 โดยลงพื้นที่บริเวณทับมันนิ หมู่ที่ 9 ตำบลปรามพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล โดยร่วมกันทำกิจกรรมอบรมให้ความรู้การปลูกผักพื้นเมืองผักทั่วไป เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้แก่กลุ่มมันนิ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้น โดยไม่ทำลายวิถีชีวิตดั้งเดิมของชนเผ่ามันนิ ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประดิษฐานณโรงเรียนสถานที่สอนหนังสือเด็กเยาวชนมันนิ ตลอดจนมอบถุงยางชีพเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์สำหรับการทำแปลงเพาะปลูกพืชผักสวนครัวให้กับชาวมันนิด้วย โดยกิจกรรมดังกล่าวมีปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอส่วนราชการสมาชิกอส.กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมในกิจกรรม นิตยาแสงมณีรายงาน วันนี้ที่วัดบุรพาพิทยารามพระอารามหลวงตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่พุทธศาสนิกชนบิดามารดาและญาติเข้าร่วมพิธีบรรพชาอุปสมบท 910 รูปเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2565 โดยจังหวัดจันทบุรีมีผู้เข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลรวม 10 รูปจาก 10 อำเภอ โดยก่อนที่นาคจะเข้าโบสถ์ได้มีการนำนาคทั้ง 10 รูปแห่เวียนรอบโบสถ์ 3 รอบหลังจากนั้นจึงเป็นพิธีบรรพชาอุปสมบทโดยพระราชจันทโมลีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีนำพระภิกษุสงฆ์เข้าร่วมพิธี ทั้งนี้พระภิกษุสงฆ์ที่ร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท 910 รูปเพื่อเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้จะศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาไปจนถึงวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคมนี้ จรัญ บรรยงเสนา รายงาน วันนี้นายสมศักดิ์บุญจันทร์นายอำเภอว่านใหญ่สั่งการให้ปลัดฝ่ายปกครองสมาชิกอส.และชุดชลบตำบลว่านใหญ่ร่วมปฏิบัติหน้าที่กับนรข.มุกดาหารทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีตชด.ตำรวจสภ.ว่านใหญ่และด่านศุลกากรจังหวัดมุกดาหาร โดยได้ร่วมกันตรวจยึดกัญชาที่ลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรบริเวณริมน้ำโขงหมู่ที่ 4 ตำบลว่านใหญ่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารโดยพบของกลางเป็นรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุ 4 ประตูป้ายแดงกัญชาอัดแท่งและไม่อัดแท่งรวมประมาณ 372 กิโลกรัมเบื้องต้นขณะเข้าตรวจยึดไม่พบตัวผู้ต้องหาจึงนำของกลางไปตรวจสอบและส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและจะติดตามขบวนการที่เกี่ยวข้องต่อไป ไกลสมุทรนามโพไซรายงาน นายรุ่งศักดิ์เลี้ยงประเสริฐนายกเทศมนตรีตำบลคุ้งตะเภาพร้อมกับคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลคุ้งตะเภาและผู้นำชุมชนร่วมกันดำเนินการเปิดกิจกรรมส่งเสริมการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุและความปลอดภัยทางถนนที่บริเวณวัดป่าเรไรตำบลคุ้งตะเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยกิจกรรมนี้ได้ร่วมกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถสาขาจังหวัดอุตรดิตถ์สำนักงานคปภ.สำนักงานปภ.จังหวัดอุตรดิตถ์ทั้งนี้นายกเทศมนตรีตำบลคุ้งตะเภาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการขับขี่ยานพาหนะและความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลคุ้งตะเภาเพื่อให้ได้รับความคุ้มครองครอบคลุมและใช้สิทธิ์ต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถร่วมกับบริษัทประกันภัยได้ออกบูธรับบริการต่อประกันภัยจากรถจักรยานยนต์รถยนต์และรถทางการเกษตร ทางสำนักงานปภ.จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ออกหน่วยให้บริการตรวจเช็คอุปกรณ์ส่วนควบให้กับรถจักรยานยนต์มีบริการเปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายและติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้กับรถจักรยานยนต์ฟรี นายรุ่งศักดิ์เลี้ยงประเสริฐนายกเทศมนตรีตำบลคุ้งตะเภากล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวทางเทศบาลได้เคยจัดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งและมีประชาชนตำบลคุ้งตะเภามาใช้บริการเป็นจำนวนมากกว่า 150 รายและทางเทศบาลตำบลคุ้งตะเภาเห็นว่าโครงการดังกล่าวเป็นประโยชน์กับชาวบ้านจึงมีโครงการจัดกิจกรรมแบบนี้เวียนกันไปในแต่ละหมู่บ้านในพื้นที่ของเทศบาลตำบลคุ้งตะเภา นาคาคาเลือดรำรายงาน